หรอเอ้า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 โอ้โอ้โอ้ แดะ
บอกว่าไม่ทำมันที
อืม
ไม่รู้เพลงอะไรหรอ
แต่เมื่อกี้พี่ธีร้องเพลงอะไรอยู่อะครับ
ไม่ใช่
พี่ธีกินอะไรครับ
ไม่ก็มีที
มันคืออะไรวะ
พี่ธีไม่ชอบเพลงอะไรเลย
จริงเหรอ ว่าไงสาวน้อย
พี่ที่ชอบไอรอนแมนนะ
อ้าวเหรอจุ๊บขาพ่อทำไมเนี่ย พี่ฟ้ายังไม่กลับมาเลย คลิปอะไรเหรอเอ้ยอ๋อได้ Star Party แล้วได้ตอนไหนเนี่ยโอ้เอลิซา
ไอ้
เอลิซา thank you อะไร เอลิซา send us one thousand three hundred star
ทีนี้เธอ ตอนคิดว่ามันโดนปิดกั้น
star thank you อุ๊บขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้ด้วยนะครับวันนี้เราก็ทำ Star Party สำเร็จอีกแล้ว โอ้ยน้องพี่ ไม่เป็นไรเรา เขาก็โทรไปหาบอย บอยพิษณุเขาออกเพลงไม่ใช่เขา
No one from who I am. That's my
เรา เมื่อเช้านี้ใช่ป่ะเราตอนเราขับรถออกไปเราฟังแฉใช่ป่ะ ดาด้าเขาก็
Hey, we got it. You can.
ยอดวิว แปดพัน เออ เขาว่าอันนั้นอาจจะเป็น
Catch me, right?
อ้าวเขาเขาปล่อยซิงเกิลใหม่เพลงเขาชื่อเพลงยิ้มยิ้ม เขาปล่อยมาสิบวันแล้วหนูคือ Green Goblin เหรอ หลาน้องพี ช่องเพลงอะไรเงี้ยอาจเป็นส่วนหนึ่งด้วย อืม พี่คือ Green Goblin เหรอ
ไม่เห็นมีพักกินบอมเลย
โอ้โอเคเป็นเพราะว่าแบบเขาลงในช่องที่แบบปกติเขาลงแต่ vlog ไง ซึ่งมันไม่ใช่เพลงอ่ะมันไม่ใช่ช่องกินกับบินต้องมี pumpkin ball เนาะ bomb ใช่ไหม bomb หรือ ball pumpkin อะไรน่ะ
ว่าดวงด้วยนะเหมือนแบบบางทีเราลงผิดเวลาผิดที่ผิดทาง
อืม นะ
พักกินบอมที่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 โยน ที่โยนฟักทอง
เดี๋ยวนี้ก็คือจะลงอะไรก็ต้องดูนะว่าลงในช่องไหนอะไรยังไงด้วย
แล้วระเบิดอ่ะ
โอเค I see เราโฆษณาให้บอยพิษณุนะเข้าไปดูเข้าไปดูเพลงใหม่ของเขาได้ชื่อเพลงยิ้มยิ้ม เกาหัวทำไม
ค่ะเด็ก
คันครับสิเวลาพูดกับพ่อ จังหวะจังหวะชีวิต อ่ะแต่นี่ก็ถือว่าเราพูดเพราะๆสิพ่อสอนยังไงเนี่ย
แล้วเพราะตรงนี้มันเบิดมัน
เพลงเนื้อหาดีๆแหละเพลงนึงอะไรเงี้ย
ใจ บอยพิษณุ
ใช่
ดูสองคนนี้สิ
มันหัก
เล่นกัน
อ่ะเธอเอาไปถ่ายได้ไหมอ๋อ ชื่อเพลงยิ้มยิ้ม
เนื้อหาอะไร
บอย เขาก็
ถ่ายยังไงล่ะเนี่ย
มันมันหักมันเพราะว่า
จะช่วยกันโปรโมท
Daddy to Daddy
Daddy to Daddy โอเค ให้คนอื่นซ่อมได้ไหมอ่ะมันพันกันอยู่นิดนึงไปให้ป้าปุก ในฐานะคนรักครอบครัวเหมือนกันแล้วไปเล่นฟิตเนสที่เดียวกัน <laughs> ไปป้าปุกซ่อมได้
จะไป
ป้าปุกซ่อมได้ครับพรี เหมือน
ซบมามีอุ้ยใครซบมามีเนี่ย
Please say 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 please to ป้าปุก and she will fix it ใช่
ไปไหนอะคะ
ทุกคนภาพมันอาจจะมีมัวบ้างเป็นบางครั้งเพราะว่าแบบ
ซบมามีเนี่ย โอ้โหเอาเกี่ยวกันใหญ่เลย
อ่า
เอ๊ะ เอาใหม่อะไร
นุ้ยก็ขยันมาก
ไม่นุ้ย เอา
คอยระวังแก้ว
เอาแล้วมันมีจะอุ้มยังไงสองคนล่ะคะ
เอา
ใช่ไหมอัญญาบ๊ายบาย
ยังไงดีอะ
อัญญาลงไหม
ลงอัญญาลงปล่อยอัญญาลงก่อน
หนูเล่นหนูเล่น
ไม่ได้อะไรแล้วมันมีแค่กระจุกเดียวแค่นั้นแหละ
หนูเล่นกันผิดวิธีอ่ะลูก
หนูว่า
อุ้มไอวามั่ง
พี่หลบเลยค่ะแล้วทำทะเลเทะมาบอกไม่ได้ไม่ได้
อะไร
อ่ะมามามาอุ้มสองคนอุ้มสองคน ได้ไหม
ไป บายบายใครอัญญา
รอบที่แล้ว
อุ้มสองคนได้ไหม
เฮ้ยไม่ตีกันไม่ตีกัน
อันเนี้ยอันเนี้ยหนูว่าหนูว่าทำ
ไม่หยุ่มกัน
คนอุ้มสองคน ได้อุ้มสองคนได้ไหม
จัดการชวบเลย
อะไร
หนูยังอยู่ไหมคะ
ไอ้นี่ไง คุณหนูยังอยู่ไหมคะ
อุ้มสองคนอุ้มสองคนเลย
อ่ะมานี่มาพ่ออุ้ม
น้องพีไง
ใครทำพัง
ถามทุกคนไหมว่ามีไอเดียอะไร
จบแล้ว
บอกไหมคนหนึ่ง อ๋อเขาอยากให้มามิวไออัญญามาหาหาพ่อนี่มาหาพ่อ
ทำให้มัน
เอาอะไรอ่ะ
ใครทำ
มันกลายเป็นแบบนี้
ใครทำพังน้องพี่
อัญญา มาหาพ่อ คือตอนนี้เราก็คิดอยู่ว่าเราจะถ่ายคอนเทนต์อะไรลงไหม
ใช่มีใครแนะนำไหมคะคอนเทนต์
มีใครแนะนำบ้างไหมอัญญามาหาพ่อพ่อจะอุ้มอัญญา พ่อจะอุ้มอัญญามานี่ ได้ไหม
สบายแล้ว
อยากดูอะไรอย่างงี้นะ
อยากดูอะไร
อ่าเห็นไหม
มาหาพ่อเดี๋ยวนี้ ขี่หลังพ่อเอาไหมขี่หลังพ่อ
ทำอะไรเงี้ย
แนะนำหน่อยสิ
ที่มันกว้างๆกว้างๆ
ใช่ที่มันเหมาะกับเด็กสี่คนพ่อเอาไหมคะ เอาไหม
เขาชอบขี่หลัง
อ่ะขี่หลังพ่อมา
ได้ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะไหม
เผื่อมีอันไหนน่าสนใจพ่อจะเอาไปคิด
มีสถานที่ไหนในกรุงเทพเนี่ยที่น่าสนใจไป
ที่แบบแนะนำ
นะโบ
มันไม่ดีไงลูก
เอ๊ะ
ก็หนูอ่ะ
เออสวนรถไฟก็ดีนะ
โอ้ยรอ
ใช่เพราะว่า
นี่เคยไปขี่จักรยานเหรอ
สวนรถไฟก็ร้อนสวนรถไฟไปทางนู้นดีกว่า
ไปสวนอะไรก็ไป
แต่ทำเนี่ยรอบนู้นเนี่ย
เอ้ย
โอเค
ไอใส่พ่อ
ไปไหนพ่อเหรอ
ถ้าเราออกได้ก็ดีแล้วเนี่ย
<laughs> กว้าง
สวนลุมยังไม่เคยไปเลย
หนูว่าถ้าไปสวนลุมไปสวนรถไฟดีกว่า
เออ มาวิ่งไล่จับกันดีกว่า
โอ้ไม่ไหวเหนื่อย
เห็นเห็นภาพนี้นึกถึงอแดน
ดีกว่า
พี่ฟ้าพี่ฟ้ากลับไปดูแม่ที่พม่านะคะเดี๋ยวก็กลับมาแดนเลยอะ
ตลกอะไรอ่ะ
ไปทางไหนไปทางไหนเห็นไหม
ไม่ใช่แต่สวนรถไฟมัน
ความคิดช่างหลากหลายเหลือเกิน
ส่วนรถไฟฉันไปทางนครปฐม
โอ้โห
อ่ะทางนี้เหรออ้าว
สตาร์ปาร์ตี้ได้ยังอ่ะเธอได้เอาได้
ทางไหนทางไหนทางไหน
น่าจะได้แล้ว
ไม่แน่อ๋อแต่เรามีตัวประกันเนอะล้างล้างถ้วยอยู่นี่
ใช่ เราเอามีดจ่อคอพี่นุ้ยไว้อยู่งี้
ได้นะ
อัญญาชี้
สตาร์ปาร์ตี้ได้แล้วมั้ง
ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวก็กลับมาอย่าเพิ่งพูดแบบนั้น
เอาไปไหนแล้วหมามีไปแล้ว
มันไม่ดีก็หนูแหละทำให้มัน
อ้าวมันหักไงลูกก็หนูเล่นกันยังไงล่ะเนี่ย
ไม่มิกกี้นี่มัน
อะไรคะ
เขาเรียกไอ้นี่เองอ่ะ
อ้าว อุ้ย
<laughs>
ฮะ นี่ไงมันมันมันออกมา
เฮ้ย
พี่บีมล้างนะแก้ว
ฮะเอาล้างเลย
มันตั้งแต่คราวนู้นแล้ว
อ๋อ ไม่คนละมีมีอีกอันหนึ่ง
เอา
โอ้ย
อ้าวเหนื่อยแล้วพ่อพ่อเหนื่อยแล้ว
มันเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วไม่ใช่อันนี้ อันที่ฉันบอกว่าฉันแก้ไม่ได้ไม่ใช่แบบนี้จ้ะ
อ๋อเหรอ
โอ้โหอะไรกันเนี่ย
ไม่ต้องหรอกหนูไม่ต้องแขนหนูไม่ต้องแขนน้องพี่
ตกใจหมดเลย โอ้
ใช่อันนั้นมัน
พันกันประมาณร้อยแบบตลบอ่ะใครจะไปแก้ฉัน เบาๆเบาๆโดนขาพ่อ นั่งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
ไปไหนลูกยังไม่ถึงเวลารอแป๊บนึง
อัญญา
ให้อย่างนี้ได้ไหมให้พ่ออุ้มได้ไหม พ่ออุ้มได้ไหมคะ
ก็เพราะว่ามันจะได้
มาดูมาดู
น้องพี่ทำอะไรครับ
บีมเดี๋ยวก็หงายหลังทับอัญญาหรอก
ไปกับพ่อไหม
อุ้ยอุ้ยเร็วเร็วเร็วพ่ออีกคันนึง
นู่นนี่ไปนู่นนี่เดี๋ยวพ่อพี่เล่น
บีมเดี๋ยวหงายหลังทับอัญญา
ไม่หงายไม่หงายไม่หงาย
เธอเธอ
ระวังหัวระวังหัว
งานงานเห็นไหมล่ะ
อัญญามาขี่กับ
เดินตามหลังไป อ่าโอเคดี
อ๋
อ่ะแล้วพี่พักหน่อยพักหน่อย
มาก
น้องพีน้องพีต้อง
อ
ดูบัว
ดูบัวคาเฟ่นครปฐมสวยมาก
อ๋อดูบัวคาเฟ่
อ๋อเคยเห็น
อืม
ต้องปล่อยคนละฮุกทิ้งก่อนลูก
พี่ชายที่แสนดี
มา
อ่ะไหนบอลจะไปประคองน้อง
ไปประคองน้องก่อนมา
อัญญาจะดันหรืออัญญาจะขี่
เขาบอกเป็นดูบัวคาเฟ่
เขาปุ๊บปุ๊บดูให้เขาปุ๊บดูให้ไปประคองน้องมาเร็ว
โอ้น้องพี่
คือเจ้าของร้าน
ได้นะ รบกวน inbox มาค่ะ <laughs> พี่เอ้ย
ชอบอะไรอีกอ่ะป่านนี้น้องร่วงหมดแล้วเนี่ย เออจับน้องอีกโอเค
ลองลองเก็บไว้เป็นพิจารณา
ดียูแน่เลยดียูดูบัว
คนที่พิมพ์มา
โอเคจับน้อง
It's too heavy พี่ธีร์บอก it's too heavy ท้องฟ้าจำลอง หนูเคยหนูเคยอยากจะบอกว่าเออพี่ไปกันไหมท้องฟ้าจำไปดูดาวอะไรเงี้ยไปไป
ฟ้าจำลองเหรอ
โอ้ยระวังระวังโอ้โอ้เสียวจริงๆเลย
เชิญเชิญมารีวิวให้
อ๋อใช่ใช่หนูเคยจะแนะนำคนนี้พิมพ์มาว่าท้อง มี
หนูดันสิหนูดันหลัง
คน มีคนบอกว่าธรรมดามันไม่ค่อยมีคน
มันอะไรอะมันมีมัน
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่วันธรรมดาไม่ค่อยมีคนท้องฟ้าจำลองอ่ะสวนสยามค่ะ
อ๋อ
ไปนั่งอยู่ในแบบดูดาว
ฉันกลัวลูกฉันจะแบบว่าว้าวว้าว
<laughs> เพราะว่าถ้าเป็นวัน
โอเคโอเคพ่อยอมแล้วพ่อยอมแล้ว
อ๋อ เขาบอกว่าไปสวนหลวงค่ะ อ๋อไปเอ็มสเฟียร์ไป featuring กับน้องเนย
ไม่งั้นก็เขาส่วนหลงล้อเก้า
ไม่ไปแต่ที่นี่แล้วร้อน
ใช่
เย็นๆด้วย
เอ็มสแควร์ แล้วมีคนบอกไปนครนายกด้วยนะ
พอแล้ว ลุกแล้ว
ใช่เลย สวนรถไฟค่ะดอกคอส มีคนบอกไปสวนสยามเอ่ยไปดูบัวที่นครปฐมอย่างงี้
ดูบัว
แต่ละ
มันใช่ไหม
ไปหาหมีเนยพิมพ์กันใหญ่ละอันมันเป็นดอกบัวที่เยอะๆเยอะๆพี่พิมพ์เคยเห็นไหม
โอ้ยถ้าเกิดเราไปนี่ได้หลายอันเลยนะ
<laughs> ปิกาบูเร็วปิกาบูพ่อสิเอวา
นะ
บัว
นครปฐมมาเหรอ
บัวยุบเลยนะ
ไปไหว้ไปไหว้พระปฐม
มอสมอสกำลังสวยเลย
ว้าวอุ้ยดี
เออใช่ โอ้ยมีหลายอันเหมือนกันนะ
มันอะไร พี่คะเมื่อวานเลยฉันเมื่อย
ไปกินไป สวนหลวงรอเก้าก็ได้นะเป็นที่ที่เราจีบกัน กินไอ้นี่ที่ตรง
ไอตรง
ของกินเพียบเลยตรงหน้าวัดอ่ะ
ตรงตรงตรงเจดีใช่ตรงพระ
อ๋อที่มันมี มันเป็นอะไร
ไปสวนรถไฟก็
ทั้งอะไรหอยทอด
พระปฐมเจดีย์ ใช่ใช่บะหมี่อะไรอร่อยสักอย่างด้วย โอ้ยอะไร
นี่ไงฟาร์มจระเข้ก็ตอนนี้จะไปฟาร์มจระเข้ ไอ้วา ไอ้วาให้พ่ออุ้มแม่
อ่ะนครปฐมก่อนเลยป่ะอันดับแรก
<laughs>
จะโวยวายทำไม
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก
เอาแล้วหนูจะลงทำไม จระเข้
ไปดูโชว์จระเข้ไง
อ๋อ มีคนบอกว่าไปหาลิก้ากับโลล่าค่ะ
อ๋อมันต้องไปอยู่
ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้เฮียบอกว่าเดี๋ยวเด็กกลัว กลัวจระเข้
ไม่ใช่เธอบอกเธอจะไปดูโชว์
ไอ้บ้ามามา
พาไปไหนไปเที่ยวไปเที่ยวอยุธยาเขาบอก
ไอ้บ้าไอ้บ้า
เธออยู่ในงาน
แล้วก็ให้เด็กใส่ชุดเดี๋ยวจะมีคลิป
ไปไปหามาแล้ววันศุกร์นี้ดูได้
อ๋อใช่ศุกร์นี้เดี๋ยวมีคลิป
อ๋อใช่ใช่
ศุกร์นี้ดู ไปหา
ชุดไทยถ่ายรูปเงี้ยเหรอโห
โอ
แค่คิด้ถึงแสงแดดก็
คือแล้วแหละแต่ว่ารอให้เขา settle ก่อน
ดูได้ไปหามาแล้ว
<coughs> อ๋อ รอค่ะ รอ
คือมันเป็นมันเป็นช่องที่แบบของ่าย
ช่วงนี้มันร้อนเลย
อะไรที่ร้อนหน่อยคือไม่เอาไอวาทีหลัง
อ๋อ
ไอ้ว่าพ่อพ่อ
ทีหลัง
ตลาดบางน้ำผึ้งมีปั่นจักรยานชมสวน
เอาพ่อ
ช่องนี้ความอดทนน้อย
และและนี่ด้วยนะ เมื่อเมื่อสองสามวันนี้คิดอยู่ว่าเอ๊ะหรือว่าจะไปจุดที่สูง
สัตว์มากๆอ่ะน่าน่าไป แต่ถ้าสมมุติว่าเขาแบบยังไม่ได้แบบทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะหนูว่ามันก็จะไม่ไม่
หรือตึกทำไมกรุงเทพตึกมหานคร
เออ
แล้วไปดูแบบโอ้โห
เออไป
สำหรับเราอ่ะเรารู้สึกมันไม่น่าสนใจนะ คือเรา
คือถ้าลูกพี่ชอบวิทยาศาสตร์
ค่าเข้าคนละพันถอยเลย
จริงเหรอ ไป โตกว่านี้ใช่
นี้
ตอนนี้เขายังไม่รู้เรื่อง
เนี่ยดูบัวดูบัวไปราชบุรีไปไหว้ แล้วหนู
ไม่สู้เลยทั้งนั้น
หนูไปถามให้ไหมให้
ไม่สู้
หนูไปถามให้ไหมตึกมหานคร
แพ้ก็ไม่สู้
ตามธรรมชาติ คาเฟ่แอนด์ฟาร์มมีรถไฟนั่งรอ ไม่สนุกแต่
เด็กมันไม่ get อ่ะ
ใช่
แต่ก็โน้ตไว้นะหมายความว่าแค่บอก
อ่ะคิดไว้เผื่อไหว้พระพระพระปฐมเจดีย์มีฟาร์มสัตว์และกิจกรรมให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะตาม
ต้องไปไหนอยู่บ้าน
ไม่ความคิดเยอะ
ไม่ เฮ้ยถ้าเผื่อพาพาแต่
สวนแกะไก่กระต่ายสนุกมาก
หรือว่าอีกหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยข้างหลังก็จะกลายเป็นช่องพาท่องเที่ยวไทย
สนุกแน่นอน
เด็กไปก็โอเคโอ้โหนี่เราไปทีนึงก็มีผู้ใหญ่อยู่คน
พี่ก็ขึ้นไปกันก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูรอรอข้างล่าง
เป็นหมื่นเลยหามาแล้วไปหามาแล้ว
ส่วนไปหาที่บ้านนั้นเดี๋ยวรอไปก่อน
มันเป็นยังไงงั้นหนูก็
พี่ก็ขึ้นไปไงเดี๋ยวหนูรอข้างล่าง
สองคนต่อสี่
อยู่
ท่องเที่ยวคาเฟ่
เออดีมะท่องเที่ยวไทย
สวนผึ้งราชบุรี
อ่ะ
อยู่บ้านทำก๋วยเตี๋ยวทุกกินสบาย
<laughs> แนะนำพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์คลองห้า ร้านไอเลิฟฟาร์มนครปฐม สนุกได้
ไอเนี่ยไอไอไฟก็เคยบอก
มีทีเร็กด้วย
เอออันนี้ก็ได้นะไปปะ
แต่ ทั้งวันเลยวันเนี้ย
ยายอยู่